มองในศาลาเรามองกัน จัดอาหารแจกอาหารกันไป แบ่งปันกันไปก็รู้สึกว่าเออมีความเรียบร้อยดีไม่พลุกพล่าน เพราะว่าศาลามันกว้างขึ้น เออมันก็ไม่แออัดมองอะไรก็เลยเออมองแล้วมันสบายตาสบายตา เออ เพราะการมาวัดทุกคนก็ต้องการมาเพื่อความสบายสบาย อาหารการบริโภคพวกเราก็มาด้วยน้ำจิตน้ำใจกันเพราะฉะนั้นแบ่งปันกระจายกันให้ทั่วถึงดูแลกัน ทั้งพระทั้งโยมทุกคนก็ล้วนแต่มีปากมีท้อง เพราะฉะนั้นอาหารบิณฑบาตเนี่ย อาหารสำคัญอาหารบิณฑบาตซึ่งมันเป็นอาหารที่เยอะ ควรจะมาแจกเจือจานแจกจ่ายกันไปให้ทั่วถึง จากการทั่วถึงในศาลาในชาววัด ในคนวัดแล้วจะกระจายออกไปข้างนอกจะไปถึงกรุงเทพกรุงไทยที่ไหนก็ไป เพราะไม่ได้เก็บไว้หรอกแต่ก่อนที่จะออกไปถึงที่ไหนก็ตามก็ให้อยู่ในบริเวณวัดให้อยู่ในหมู่คณะชาววัดนี่ซะก่อน เหมือนอะไรต่ออะไรเข้ามาสู่ครอบครัวแล้วก็ใช้จ่ายกันในครอบครัวที่ก่อน เกินความจำเป็นล้นจากครอบครัวแล้วจึงค่อยกระจายออกไปสู่ข้างนอกสู่รอบบริเวณออกไป แต่ถ้าหากมันไม่ไม่พอก็ให้มันอยู่เฉพาะในครอบครัว อันนี้เป็นการอาหารบิณฑบาต ก็ให้มันอยู่เฉพาะ ในศาลาในหมู่ในคณะทั้งพระทั้งโยมกันซะก่อนถ้าหากมันเหลือจากศาลาแล้วเอาใครจะเอากลับไปไหนใครจะไปที่ไหนก็เอาไป เพราะฉะนั้นอันอันนี้แหละพวกญาติโยมผู้รับบาตรนะ ระวังเด้อมันจะเป็นบาปเป็นกรรมได้ไม่ใช่ว่ามาแล้วก็เป็นบุญถ้าเอาออกไปก่อนนะยังไม่ถึงยังไม่ทันเข้ามาศาลายังไม่ทันผ่านพระเนี่ยนะเอาออกไปก่อนเนี่ยนะเกิดชาติหน้าแขนกุดเด้อแขนด้วนเด้อ แม้กระทั่งพระก็ยังผิดพระท่านเนี่ยในพระวินัยท่านก็บอกว่ามันเป็นอะไร เป็นไอ้ทำทำศรัทธาไทยให้ตกคือยังไม่ทันตกมาถึงพระแหละเอาไปถึงโยมก่อนแบบนี้ มันผิดพระพุทธเจ้าอนุญาตให้เฉพาะพ่อแม่ของพระเท่านั้นเอง ถ้ามาบิณฑบาตมาพระบิณฑบาตมาแล้วเอาให้พ่อแม่เนี่ยได้แต่ให้คนอื่นเนี่ยไม่ได้ จะให้คนอื่นมันต้องเหลือเดนจากพระไปซะก่อนจึงจะให้คนอื่นได้ ก็บอกว่าถ้าบิณฑบาตมาแล้วให้คนอื่นไปแบบนี้มันทำศรัทธาไทยให้ตกท่านก็ปรับเป็นอาบัติถ้าส่วนญาติโยมรับบาตรแล้วก็เอาออกไปที่อื่นเลยเนี่ยเกิดชาติหน้าแขนมันกุดเลยนั่นนะระวังเนี่ยพวกที่เกิดมาแขนกุดแขนกุดเนี่ยก็ย้อนรับเอาเอาอาหารของพระเดี๋ยวออกไปที่นอกข้างนอกซะก่อนก่อนที่จะมาถึงพระเนี่ยนะเพราะฉะนั้นไอ้เราเข้ามาวัดเราก็ต้องการบุญ คนทุกคนเข้ามาด้วยน้ำจิตน้ำใจกันเราก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจตอบแทนกันเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกันให้ทั่วถึงเมื่อพอทั่วถึงแล้วจะกระจายเหลือล้นออกไปที่ไหนก็ไปไม่ได้เก็บไว้ให้มันบูดให้มันเน่าหรอกออกไปให้มันเป็นประโยชน์ให้ทั่วถึงกระจายไปแจกทานกันไปมันก็เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแหละอันนี้แหละพวกเราจัดให้มันถูกต้องถ้าหากเราทำอะไรถูกต้องแล้วมันเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย พวกเรามาเราต้องการบุญเราไม่ต้องการบาปเพราะฉะนั้นไอ้ถ้ามันบาปแล้วมันอยู่เพียงแค่ปลายลิ้นนิดเดียวมันไม่คุ้มค่ากันหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องดูให้มันเป็นบุญ อย่าให้ไม่มีบาปมาเจือปนด้วยให้มันมีความถูกต้องอย่าให้มันมีความผิดพลาดเข้ามาเจือปนอยู่ด้วยมันไม่ไม่เป็นมงคลเลยเพราะฉะนั้นในในในวัดมันเป็นต้นแบบแห่งบุญแห่งกุศลก็ควรจะเป็นแบบอย่างให้แก่คนอื่นเขานำไปประพฤติปฏิบัติหรือเขาเห็นเป็นตัวอย่างได้ ไม่ใช่วัดเป็นต้นแบบแต่เป็นต้นแบบที่ผิดเป็นต้นต้นแบบที่เหลวไหลเป็นต้นแบบที่ที่น่าตำหนิติเตียนไอ้เป็นต้นแบบแบบนี้มันไม่เป็นมงคลเลยการจะเป็นต้นแบบต้องเป็นต้นแบบที่ถูกต้อง โดยยึดหลักธรรมหลักวินัยถ้ายึดหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีผิดเลยจะเข้าสู่สังคมไหนก็งามทั้งนั้นแหละ จะไม่มีข้อตำหนิติเตียนเลยแม้แต่นิดเดียวไอ้ที่มีข้อตำหนิติเตียนที่มันไม่งามก็เพราะมันไม่ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้แหละให้พากันระมัดระวังให้พากันปรับปรุงแก้ไขส่วนไหนที่มันยังไม่ถูกต้องเราก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกต้อง ให้มากที่สุดส่วนไหนที่มันถูกต้องแล้วเราก็จะรักษาความถูกต้องนั้นให้มันมั่นคงยั่งยืนสืบต่อไป เพราะฉะนั้นพวกเราล้วนแต่เข้ามาปรารถนาบุญทั้งนั้นน่ะสิ่งที่ชีวิตของพวกเราจะมีคุณค่า จากทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เรามาสร้างขึ้นมาบนโลกนี้น่ะนะ มันมีสิ่งที่มีคุณค่าอย่างถาวรก็คือบุญเท่านั้นแหละถ้าอย่างอื่นเราจะสร้างเงินสร้างทองสร้างยศถาบรรดาศักดิ์สร้างบ้านเรือนเลือดสวนไร่นาขนาดไหนมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตาม มันก็เป็นของชั่วคราวเท่านั้นแหละและสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้นน่ะมันจะมีประโยชน์มันจะมีคุณค่าสำหรับเราเพราะเรามีมีความฉลาดไปเกี่ยวข้องกับเขาไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาเป็นกลางๆเขาไม่ดีไม่ชั่วหรอกเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์อยู่ในกระเป๋าอยู่ในบ่าไหล่พวกเราแต่น่ะมันเป็นกลางๆมันไม่ดีไม่ชั่วแต่นะมันอยู่ที่เจ้าของเนี่ยเจ้าของไปเกี่ยวข้องเจ้าของไปใช้ ใช้มันด้วยความฉลาดหรือด้วยความโง่ล่ะถ้าคนที่มีความโง่เห็นไหมไปใช้ยศถาบรรดาศักดิ์บนบ่าไหล่ตัวเองหรือใช้เงินทองในกระเป๋าตัวเองล่ะจูงตัวเองเข้าคุกเข้าตารางมันมีประโยชน์ไหมมาพิจารณาดูถ้าคนที่เขามีความฉลาดก็ใช้ยศถาบรรดาศักดิ์บนบ่าไหล่เขาใช้เงินทองในกระเป๋าเขานั่นแหละสร้างให้เกิดเป็นคุณค่าเป็นประโยชน์ขึ้นมาอันนี้แหละมันประโยชน์เกิดขึ้นมาก็เพราะคนคนเลยคนมีความฉลาดในการเกี่ยวข้องกับโลก ซึ่งวัตถุต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมันล้วนแต่มีอยู่แล้วบนโลกนั่นแหละพวกเราก็เกิดขึ้นมาเนื้อตัวร่อนจ้อนไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวมาสักอย่างนึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกี่ยวข้องในทุกวันนี้มันมีอยู่แล้วบนโลกทั้งนั้นแหละมันไม่ได้มาจากไหนมันไม่ได้ของใหม่มาจากไหนเลยมันก็ของเก่าๆที่มีจากโลกอยู่นี่แหละมันก็อยู่กับโลกแล้วมันก็ไม่ได้สาบสูญไปไหนนะแม้เราจะตายจากไปเขาก็ยังอยู่คงคู่กับโลกนี้ต่อไปไอ้คนอื่นก็มาเกี่ยวข้องใหม่ก็มาลูบคำว่าของกูของกูของกูก็ว่าของกูมีความฉลาดหรือมีความโง่เท่านั้นแหละ <coughs> ถ้ามีความโง่เขาเอาโทษเอาภัยไปถ้ามีความฉลาดเขาก็เอาคุณเอาประโยชน์ไปก็เท่านั้นแหละเรื่องของโลกมันไม่มีอะไรเกินจากนี้แต่สิ่งที่วิเศษเหนือโลกเหนือสงสารนั้นก็คือบุญบุญที่เกิดขึ้นมาจากการเราอาศัยสิ่งของในโลกนี้แหละมาเป็นเครื่องมือในการสร้างเช่นว่าในขณะนี้เราก็อาศัยปัจจัยสี่มาสร้างเป็นบุญเราอาศัยวัตถุสิ่งของมาสร้างเป็นบุญเพราะฉะนั้นบุญก็ต้องอาศัยวัตถุสิ่งของหรืออาศัยเรือนกายของพวกเรานี่แหละมาเป็นเครื่องมือเมื่อสร้างบุญแล้วบุญนั้นก็เข้าไปรวมอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราสะสมอยู่ภายในจิตในใจของพวกเรามันสะสมมากขึ้นมากขึ้นมันก็เป็นบุญเป็นวาสนาเนี่ยแหละเห็นไหมล่ะไอ้บุญวาสนานี่แหละที่มันมันส่งเสริมพวกเราไปตลอดแต่มันมันไม่มีหมดไม่มีสิ้นล่ะบุญวาสนามันจะส่งพวกเราส่งเสริมเราไปเรื่อยเรื่อย <coughs> มันส่งเสริมเรามาตั้งแต่วันเกิดแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมันสะสมบุญวาสนามากมากน้อยแตกต่างกันพวกเราจึงได้อัตภาพอันแตกต่างกันนับตั้งแต่วันเราเกิดมาแล้วแม้แต่เราจะอยากอยากได้เหมือนกันแต่มันก็ยังมีความแตกต่างกันก็เพราะการสะสมไว้มันแตกต่างกันมันมากน้อยแตกต่างกัน <coughs> มันก็ให้ผลแตกต่างกันนั่นเอง เพราะนั้นเราเชื่อมั่นอยู่ในธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ให้พากันสะสมบาปสะสมบุญแล้วก็ละบาปไว้ <coughs> เพราะนั้นในในหัวใจพระพุทธศาสนาท่านยังรวบรวมไว้ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามที่ท่านกล่าวไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์หรือพระพุทธเจ้าพระองค์อื่นๆนั้นน่ะ จะมาสั่งสอนประกาศสอนโลกไว้จะมากมายไก่กองจะเป็นกี่แสนกี่ล้านพระธรรมขันธ์ก็ตามเถอะแต่รวมแล้วพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์รวมแล้วหลักธรรมคำสอนได้สามหลักเท่านั้นแหละสัพพาปัสสะกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังท่านบอกว่าเอตังพุทธานาสาสนังสามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คือท่านบอกให้ให้ละบาป สัพพาปัสสะกรณังเนี่ยให้ละบาปทั้งหลายเพราะบาปทั้งหลายเนี่ยมันเปรียบเปรยดุจเหมือน เหมือนฟืนเหมือนไฟที่เผาลนอยู่ภายในจิตในใจของเรามันเผาต่อไปทุกภพทุกชาติมันไม่ได้เผาเฉพาะปัจจุบันนี้เนี่ยเนี่ยสะสะสมไว้แล้วก็เหมือน มันก็เผาไปให้ผลด้วยการแผดเผาไปเรื่อยๆตกต่ำไปเรื่อยทุกภพทุกชาติไปนั่นแหละพวกเราไม่ปรารถนาเนี่ยพวกเราก็ต้องละส่วนนี้ ละส่วนบาปเนี่ยกุศลสู้ปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อม ส่วนใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยพวกเราพากัน ยินดีพอใจในการทำในการสะสมไว้ แล้วก็ทำจิตของตนให้ผ่องใส ก็คือจิตของตนเองมันเศร้าหมองมันขุ่นมัวไปด้วยอำนาจของอวิชชาที่ครอบงำจิตใจของเรามาแต่ไหนแต่ไรมามันก็ปล่อยลูกปล่อยหลานออกมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเรานั่นแหละลูกหลานของมันก็คือกิเลสทั้งหลายความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิต่างๆนั่นแหละมันลูกหลานของของ อวิชชาเนี่ยแหละมันปล่อยลูกปล่อยหลานมาก่อกวนยุแย่เหยียบย่ำภายในจิตในใจของเราให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราก็ต้องมาชำระ ชำระสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละให้มันเบาบางให้มันจางออกไปจนกระทั่งถึงหลุดล่วงออกไปจากจิตจากใจของเราถ้าเราชำระมันเบาบางจางออกไปแล้วจนกระทั่งถึงหลุดล่วงแล้วจิตของเรามีแต่ความผ่องใสแต่นั่นแหละสัจจิตตปริโยทปนังนั่นแหละอันนี้แหละเป็นหลักสำคัญตอนนี้จิตของเราจะมีความเบิกบานมีความผ่องใส ด้วยการชำระสิ่งที่มันครอบงำจิตใจของเราให้เบาบางจางออกไปจนถึงจนกระทั่งถึงหลุดล่วงออกไปได้ ก็เพราะจิตตภาวนานี่แหละพวกเราให้หมั่นภาวนาไม่ว่าจะชาวบ้านหรือชาววัดจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในวัดก็ตามเถอะ อยู่ที่ไหนจิตของเราก็อยู่ด้วยอยู่ในบ้านจิตก็อยู่ด้วยอยู่ในวัดจิตก็อยู่ด้วยอยู่ในเมืองอยู่ในป่าจิตก็อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนมันก็ภาวนาได้ทั้งนั้นเนี่ยเพียงแค่มีสติคือกำหนดสติตั้งสติขึ้นมาคือตั้งความระมัดระวังรักษาจิตของเราเองให้อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอย่าให้มันปีกแวะอย่าให้กระเพื่อม หลุดออกออกไปสู่ ออกไปสู่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายอันอื่นเท่านั้นเองเพียงแค่ประคับประคองจิตให้มันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธมีพุทโธเป็นฐานที่ตั้งของจิตให้จิตมันอยู่กับฐานที่ตั้งอันเดียวเท่านั้นแหละเหมือนกับน้ำในแก้วมันกระเพื่อมมันกระเพื่อมมันไหวมันกระแสน้ำมันกระเพื่อมอยู่นั่นแหละ เราต้องการให้กระแสน้ำมันนิ่งเราก็เพียงแค่ประคองแก้วเนี่ยให้มันหยุดนิ่งอยู่กับที่เดียวแต่นั้นเนี่ยประคองแก้วมันหยุดนิ่งอยู่ในจุดเดียวพอแก้วมันหยุดนิ่งอยู่ในมันนิ่งอยู่ในจุดเดียวแล้วไอ้กระแสน้ำมันจะกระเพื่อมรุนแรงขนาดไหนก็ตามเถอะมันจะหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาถึงที่สุดก็นิ่งสนิทเห็นไหมล่ะ จิตของเราเหมือนกัน มันจะกระเพื่อมฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งอดีตอนาคตกุศลอกุศลอะไรมากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตามนั่นแหละกระแสของจิตมันเปรียบเหมือนกระแสของน้ำที่มันกระเพื่อมอยู่เนี่ยนะอยู่ในอยู่ในแก้วคืออยู่ในจิตของเราเราก็ประคองจิตของเราให้อยู่ในจุดเดียว อยู่ในฐานเดียวอยู่ในพุทโธพุทโธเอาพุทโธนี่แหละมาเป็นฐานที่ตั้งของจิตให้ประคับประคองจิตอยู่กับพุทโธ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 ไปไอ้กระแสของจิตเนี่ยกระแสที่มันกระเพื่อมอยู่เนี่ยกระแสที่จิตที่มันกระเพื่อมออกไปกับความนึกคิดปรุงแต่งกับอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายยินดียินร้ายทั้งหลายมันหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามา ยิ่งหดตัวเข้ามาก็ละเอียดเข้ามาหดตัวเข้ามาถึงที่สุดก็นิ่งสนิทนี่แหละใช่ไหมพอเป็นนิ่งนิ่งสนิทนี่แหละเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิตอย่างแท้จริงเลยไม่มีสิ่งใดเลยในสามโลกธาตุนี้จะมีคุณค่าเหนือกจิตดวงนี้ดวงทรงอรรถทรงธรรมดวงที่มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเนี่ยที่พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงยืนยันว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเพราะนั้นความสงบจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเราประคองจิตให้มันอยู่กับพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธแล้วจิตมันจะตั้งมั่นอยู่กับพุทโธได้ก็เพราะมีสติเป็นตัวกำกับไว้เป็นตัวควบคุมไว้สตินั่นแหละคือความระมัดระวังคือความจดจ่อคือการจ้องลงไปไอ้ความระมัดระวังรักษาจิตมันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธนี่แหละจิตมันก็อยู่อยู่กับพุทโธได้ พออยู่ได้ยาวนานมากขึ้นก็ค่อยๆเกิดเป็นความคุ้นเคยเกิดเป็นความคุ้นเคยมากขึ้นจิตละเอียดมากขึ้นอ่ามันก็จิตก็เริ่มปรากฏถึงความร่มเย็นถึงความเบิกบานถึงความผ่องใส ที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจแทนที่อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายที่เคยก่อกวนจิตก่อกวนใจมาแต่ไหนแต่ไรบ้างแล้วเนี่ยนี่แหละการการสร้างบุญแท้จริงแล้ว บุญทั้งหลายมันจะรวมลงเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเราเราจะสร้างภายนอกมากมายไก่กองอะไรต่ออะไรก็ตามมันก็จะรวมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของพวกเราเข้ามาสู่การภาวนาของพวกเราเหมือนกับชาวนาเนี่ยก็จะไถนามากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามจะคาดนามากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามมันก็จะรวมเข้าไปสู่การปักดำนั่นนะนะว่าพอพอรวมเข้าสู่การปักดำแล้วมันก็เกิดต้นเกิดแต่ต้นกล้ามันก็งอกงามขึ้นมางอกงามขึ้นมาจนจะเป็นแท่งกระทั่งเป็นต้นข้าวพอเป็นต้นเป็นต้นข้าวงอกงามมาแล้ว ไอ้วัชพืชมันก็ไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาได้หรอกเพราะมันมีต้นข้าวครอบคลุมไว้ ต้นข้าวมันก็แตกดอกออกกอขึ้นมาจนกระทั่งแตกดอกออกผลเป็นเมล็ดข้าวตอบแทนเราผู้ที่ดำนาเนี่ยนะอันนี้เหมือนกันพวกเรากระทำคุณงามความดีไม่ว่าการให้ทานการรักษาศีลอะไรต่ออะไรต่างๆนานาที่พวกเราทำอยู่ในทุกวันนี้นะ ที่รวมเข้ามาเป็นบุญเป็นกุศลก็เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราปูพื้นฐานให้แก่จิตแก่ใจของเราเองจากนั้นเราก็เข้าสู่การปักดำคือการภาวนา พอเรามาภาวนาจิตเริ่มได้หลักได้เกณฑ์แล้ว จิตมีความละเอียดจิตมีความสงบความสงบนี้มันก็คุมจิตไว้คุมจิตไว้ไม่ให้วัชพืชคืออารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายความเศร้าหมองความขุ่นมัวความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดอะไรต่ออะไรต่างๆงอกเงยขึ้นมาอีกไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาครอบงำจิตใจของเราดวงนี้ได้ จิตใจมันก็มีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสมีแต่ความสบายทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นนักภาวนาเนี่ยพอภาวนาได้หลักได้เกณฑ์แล้วอยู่ที่ไหนก็สบายอยู่ที่ไหนก็สุขมันสุขอยู่ที่จิตเนี่ยมันสบายอยู่ที่จิตเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราพากันนำไปประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะพวกเรามีปูพื้นฐานด้วยความศรัทธาแล้วเราก็มาต่อเติมความศรัทธาของเราเดินไปบนเส้นทางแห่งความถูกต้องทานเราก็ทานให้ถูกต้องศีลเราก็รักษาศีลให้ถูกต้องภาวนาเราก็ภาวนาให้ถูกต้องถ้าทุกสิ่งทุกประการเราทำให้ถูกต้องแล้วมันจะรวมเข้าไปเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญเป็นวาสนาเข้าสู่จิตสู่ใจของเราจนกระทั่งบุญวาสนานี้เต็มอิ่มภายในจิตในใจของเราประตูมรรคผลนิพพานก็จะเปิดต้อนรับเราโดยทันทีแหละไม่เลือกชนชั้นวรรณะไม่เลือกหญิงไม่เลือกชายไม่เลือกนักบวชหรือฆราวาสขอให้ปฏิบัติไปถึงไปถึงจุดหมายปลายทางถึงประตูมรรคผลนิพพานเปิดต้อนรับโดยทันทีเลยจะไม่ไม่ไม่รังเกียจใครเลยสักคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายเป็นเศรษฐีหรือคนจนประตูมรรคผลนิพพานยินดีต้อนรับหมดเลยนะเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความประเสริฐเพื่อความทรงอรรถทรงธรรมเพื่อความสุขอย่างแท้จริงที่จะมีขึ้นมาภายในจิตในใจของพวกเราทุกท่านทุกคนเด้อ เหมือนเขาแหละ นี่แหละที่ความไม่ประมาทเจ้าชายสิทธัตถะพระองค์เสด็จประพาสอุทยานเห็นไหมไปเห็นเทวทูต เห็นเทวทูตอะไร เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายทำไมคนแก่คนเจ็บคนตายจะเป็นเทวทูตได้ไงอ่ะเทวทูตคือผู้แจ้งข่าวอันประเสริฐคือเห็นต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแล้วรู้จากโอปนยิโกน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาเปรียบเทียบที่ตัวของตัวเองนะเออคนแก่แต่ก่อนนี้เขาก็คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงไปมาอะไรต่ออะไรจะทำอะไรก็คล่องแคล่ว แต่เดี๋ยวนี้เขาอืดอืดอาดอาดต่อไปเราก็จะอืดอืดอาดอาดงกงกเงื่อนเงื่อนเหมือนเขาอะไรต่างๆนะ แต่คนป่วยนะคนเจ็บนะน้องครวญครางด้วยทุกขเวทนาเจ็บปวดบีบคั้นอยู่แต่ก่อนนี้เขาก็แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเราแหละต่อไปเราก็จะร้องครวญครางแต่ด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนาครอบงำเหมือนเขานั่นแหละ พอไปเห็นคนตายนอนเป็นซากศพขึ้นอืดมีแต่หนอนไม่มีแต่แมงวัน <coughs> หาคุณค่าแก่นสารสาระอะไรไม่ได้ แต่น้องก็มาคิดอีกโอ้คนคนตายเนี่ยแต่ก่อนนี่เขาก็เหมือนเราเนี่ยแหละทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปเราก็จะเหมือนเขาเนี่ยนะ เป็นท่อนไม้ท่อนฟืนเป็นอาหารของหนอนของแมลงวันเนี่ยนะ พอเห็นอย่างนี้โอ้โหชีวิตของคนเรามันประมาทไม่ได้เออ มันประมาทไม่ได้ก่อนที่ประมาทเห็นแล้วมันประมาทไม่ได้ก่อนที่เขาจะมาเอาคืนไปเนี่ยเอาด้วยความแก่จะเอาเอาเอาไปความเจ็บจะเอาไปความตายจะเอาไปเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นเจ้าของเรือนกายนี้ก่อนที่จะเขามาเอาคืนไปก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะรีบเร่ง รีบเร่งเอาประโยชน์จากมันขึ้นมาซะก่อน ก่อนที่เจ้าของเดิมเขาจะมาเอาคืนไป นะถ้าเรารีบเร่งเอามามาเอามาสร้างประโยชน์ขึ้นมาซะได้ประโยชน์เต็มที่แล้วเอาคืนไปก็คืนไปสิใช่ไหมเออของมีคุณค่าเราเอามาแล้วนะมันเอาไปได้หรอเอาไปแต่บ้านร้างเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแต่ความภูมิใจในการได้เกิดมาในอัตภาพของความเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเนี่ยพอเราได้อัตภาพอันนี้แล้วเราใช้อัตภาพนี้สร้างคุณค่าขึ้นมา ต่อจิตต่อใจของเราแล้วถึงแม้ถึงเวลาที่เขาจะมาเอาอัตภาพนี้ไปเอาไปสิเราใช้เต็มที่แล้ว หมดความจำเป็นที่จะใช้แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น ท่านจึงบอกว่าพระอรหันต์นี่พระอรหันต์จะอยู่หรือตายมีคุณค่าเท่ากันนะ มีคุณค่าเท่ากันมันแตกต่างใช่ว่าถ้าพระอรหันต์ยังอยู่เนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อผู้คนนะแต่ถ้าตายแล้วพระอรหันต์ก็ไม่มีประโยชน์ต่อผู้คนใช่ไหมล่ะอ่าแต่แต่แต่สำหรับองค์ท่านมันอิ่มพอแล้วมันอยู่มันก็เท่านั้นไม่อยู่ก็เท่านั้นมันมันเสมอต้นเสมอปลายแล้วอ่ะ มันมันอิ่มแล้วอ่ะ <coughs> แต่ถ้าท่าน ท่านอยู่มันก็ท่านก็สามารถสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้คนได้แสดงธรรมอะไรต่ออะไรได้แต่ถ้าท่านไม่อยู่นะท่านก็ตัดตอนอันนี้แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จะอยู่หรือตายมีคุณค่าเท่ากันสำหรับองค์ท่านนะแต่มันถ้าท่านท่านท่านตายมันก็มันก็หมดวาระที่จะทำคุณประโยชน์ให้แก่ผู้คนแล้วแต่ถ้าท่านยังอยู่ท่านก็สามารถทำประโยชน์ให้แก่ผู้คนได้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยพวกเราจึงพยายาม พยายามอบรม จิตอบรมใจของเราเพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่อยู่ในความสามารถของพวกเราที่จะทำได้อบรมได้ อย่าพากันนอนใจเท่านั้นแหละ ให้พากันตั้งใจเด้อลูกหลานเด้อ
สาธุสาธุ
เอานะเปลี่ยนอิริยาบถเนาะ สิบโมงแล้วเนี่ยโอ้เร็วจังเนาะอ่ารับพรรับพรอย่านุโมทนา
เมื่อวานนี้เอาพัดลมออกไปหกตัวไปซ่อมดู
เออ
ถ้าตัวไหนมันเสียก็จะไปเปลี่ยนตัวใหม่
เออเออเออได้
หกตัวเจ้าค่ะที่ถอยไป
อืมอืมอืมได้ได้ได้ ดีมากเลย อ่ารับพรนะรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภัจวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังภาวะตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภาวันตุเต
สาธุ
อ้าวอยู่ดีมีสุขกันลูกหลาน